เพื่อนๆคิดว่าป้าคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ ที่เห็นส่วนประกอบหลักๆก็จะเป็นไข่ดิบแล้วก็น้ำมันพืช เชื่อว่าหลายคนในนี้เคยกินนะ และบางคนก็กินบ่อยซะด้วย โดยเฉพาะช่วงที่กำลังไดเอท มาดูกันว่าป้าเขาทำอะไร อันนี้ก็หน้าตาเหมือนเครื่องผสมอาหาร เหมือนเขากำลังจะกวนไข่กับน้ำมันพืชให้มันเข้ากัน มีใครเดาได้ไหมว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ คำใบ้ก็คือสิ่งที่ป้าเขากำลังตักใส่อยู่คือน้ำส้มสายชู แล้วเขาก็จะกวนทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำมันพืชเยอะขนาดนี้แบบโหน่ากลัวมากเลยนะ เหมือนมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะกินได้อะ เดาได้หรือยังคะ เฉลยเลยไหม สิ่งนั้นก็คือ น้ำสลัดครีม อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าน้ำสลัดครีมไม่ว่าจะเป็นครีมวาซาบิ ครีมซีฟู้ด น้ำสลัดซีซ่า วัตถุดิบตั้งต้นเนี่ยมันก็คือน้ำมันนะคะทุกคน